ทำมัสมั่นไก่นักเรียนดูซิว่ามันมีส่วนประกอบอะไรบ้าง ข้อยี่สิบนาที ข้อที่สาม ดูวิธีทำข้อที่หนึ่งนะคะเคี่ยวกะทิ ข้อที่สามใส่ลูกกระวานปุ๋ยกั๊กมันฝรั่งลงไปสองใส่ไก่ลงไปปิดฝาหม้อยี่สิบนาที
เดินไงของแกวะ เดินดูทางมึงดิ
แกก็เหมือนกันนั่นแหละ คนจะรีบไปเรียน
มาสายอีกแล้วนะเธอสองคนรู้ไหมเขาเรียนเรื่องอะไรกัน ครูจะทำโทษเธอโดยที่ว่าให้เธอไปทำคลิป มัสมั่นมาส่งภายในวันพรุ่งนี้
ครับ
เฮ้ยพี่ทั้งสองคนครับพร้อมหรือยังครับผมรอจะเหงือกแห้งแล้วนะครับ
ฉันน่ะพร้อมละแกพร้อมยัง
พร้อมตั้งนานแล้ว จะเริ่มได้ยัง
เออ งั้นเริ่มเลย
พร้อมนะครับหนึ่งสองสาม
นี่มันฝรั่งค่ะ
นี่ไก่ครับ
นี่ส่วนผสมค่ะ
คัด พี่ครับทำแบบนี้มันจะเสร็จไหมครับ ถ้าทำแบบเนี้ยตอนเที่ยงมันจะเสร็จไหมครับ ผมไหว้เหรอครับ ให้พี่ทำดีๆกว่านี้ได้ไหม งั้นเราเอาใหม่เราเริ่มใหม่เลยนะครับก่อนอื่นเราหมุนโต๊ะก่อนเพราะว่ามันย้อนแสงนะครับ Action
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ผมนายประกรณ์หานิโรธลำครับ
ดิฉันนางสาวสุภรัตน์นฤทธิ์วรพาสค่ะ วันนี้พวกเราก็จะมาทำแกงมัสมั่นกันนะคะ ส่วนผสมมีดังนี้ มันฝรั่งค่ะ อบเชย ปุ๋ยกั๊ก ลูกกระวาน ถั่วลิสงค่ะ
เกลือ น้ำตาล น้ำปลา แกงมัสมั่น และที่ขาดไม่ได้คือไก่ครับ
ขั้นตอนแรกนะคะ เราก็จะใช้เนื้อไก่ที่เป็นเนื้อน่องติดสะโพกนะคะ หั่นแบ่งเป็นสองชิ้น ก็เปิดแก๊สตั้งไฟ
ต่อไป ตั้งไฟอ่อนนะครับ
ไฟอ่อนๆนะคะ แล้วก็เอาน้ำแกงที่เคี่ยวแล้วเนี่ย แล้วก็คนไปเรื่อยๆนะคะ จนกว่าจะเดือด ตอนนี้เครื่องแกงก็หอมแล้วนะคะ ต่อไปก็ใส่ไก่ได้เลยค่ะ ต่อไปก็มันฝรั่งค่ะ ก็คนค่อยๆนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเนื้อไก่กับมันฝรั่งจะเละได้ ตอนนี้กลิ่นก็เริ่มหอมแล้วนะคะ ก็รอจนกว่าไก่จะสุกค่ะ แล้วก็น้ำเครื่องแกงจะเดือดกว่านี้นะคะ ค่ะ ตอนนี้น้ำเครื่องแกงก็เดือดแล้วนะคะ อบเชยค่ะ แล้วก็ลูกกระวาน ก็ถั่วลิสง แล้วก็โป๊ยกั๊กค่ะ คนเบาๆเหมือนเดิมค่ะ ค่ะ ตอนนี้น้ำเครื่องแกงเดือดแล้วก็ต่อไปก็ปรุงรสได้เลยค่ะ น้ำปลาค่ะ น้ำตาล แล้วก็คนให้เข้ากัน รอจนกว่าจะเดือดอีกทีค่ะ หอมมาก น่ากิน
นี่เมื่อเช้าที่ชนแก เราขอโทษนะ
เราก็ขอโทษเหมือนกันนะ
เราหวังว่าคราวหน้าเราคงจะมีโอกาสทำอาหารด้วยกันอีกนะ
เสร็จแล้วค่ะ
อันนี้ก็
ค่ะ
เสร็จแล้วใช่ไหม
ใช่แล้ว ตักใส่ถ้วยได้เลย
ใส่ถ้วยเลย
ค่ะ ก็เสร็จกันแล้วนะคะ กับแกงมัสมั่นไก่เสิร์ฟพร้อมทานค่ะ สวัสดีค่ะ มาส่งงาน
เธอรอครูสักครู่นะ เดี๋ยวครูขอดูสักหนึ่งรอบ เดี๋ยวครูจะวิจารณ์ให้ฟัง ดูรวมๆแล้วก็ดูมีเสน่ห์นะคะ